สวัสดีค่ะ ตอนนี้เซลเนอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่นะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ มาส่งมอบรถนะคะ ให้คุณครูนะคะ โรงเรียนปิยบุตรปิยบุตรนะคะ
ปิยบุตรค่ะ
ที่เอ่อบ้านหมี่เนาะ ก็เดี๋ยวสวัสดีก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีพี่ก่อนนะจ๊ะ ก็เมื่อกี้ลูกค้าเซ็นเอกสารเรียบร้อยนะคะ ก็เอ่อช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงเนาะ รบกวนคุณครูนิดนึงนะคะ ลูกค้าเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนนี้นานหรือยังคะ
ประมาณปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งเนาะ สอนวิชาอะไรคะพี่
คณิตศาสตร์ค่ะ
อ๋อ สอนคณิตศาสตร์ชั้น
อ่า ทั้งม.ต้น ม.ปลายเลย
อ๋อ มต้นมปลายเลยนะคะแล้วก็เอ่อออกเป็นอ่ารถเก๋งเลือกเป็นรถเก๋งตั้งแต่แรกเลยเนาะพี่เนาะเป็นอเมร่าคันนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ก็ลูกค้าเลือกเป็นรถเก๋งมานะคะ แล้วก็ฐานเงินเดือนตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ฐานตอนนี้อยู่ที่ เก้าพัน ค่ะ
อ๋อ เก้าพัน ก็คือออกร่วมกับแม่แม่เป็นคุณครูอยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ลูกค้าเป็นคุณครูอยู่ที่นี่นะคะ เอ่อ ฐาน เก้าพัน เนาะ ก็เพิ่งทำมาได้ปีกว่าเนาะประมาณปีครึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ออกร่วมกับแม่นะคะ สองคนก็วันนี้นำรถมาส่งแล้ว เอ่อ หนูถามความรู้สึกนิดนึงพี่ ทำไมถึงเลือกเป็นเต็นท์รถมือสองของเอกออโต้คาร์ล่ะจ๊ะ ทำไมถึงแบบว่าเรารับราชการอยู่แล้วเนาะ ก็คืออาจจะซื้อป้ายแดงก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไมพี่ถึงเลือกที่เต็นท์เอกอะจ๊ะ
ก็สะดวกดีด้วยค่ะ <chuckles> ก็คือสามารถดูในเพจได้คุยในเพจได้
<laughs> อ๋อก็คือดู
ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปถึงแบบถึงเต็นท์
อืมแล้วเอ่อ
อะไรอย่างงี้ แล้วก็
พอ
รถก็สภาพโอเค
สวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือวันนี้มารับรถแล้วก็คือเอารถมาส่งถึงที่เลย ก็เอ่อเดี๋ยวถามลูกค้านิดนึงค่ะว่าบริการของเราเป็นยังไง แล้วรู้สึกผิดหวังไหมที่เลือกที่นี่ หรือว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างอย่างเงี้ยจ้ะ
บริการดีค่ะ รวดเร็ว <chuckles> แล้วก็ติดตามตลอดมีอะไรก็โทรหาใช่ค่ะมีมาถึงถึงที่เลยค่ะ
รวดเร็วเนาะพี่ก็คือ มีไฟแนนซ์มาทำสัญญา มีไฟแนนซ์มาทำสัญญาถึงนี่อ๋อ โอเคจ้ะพี่ แล้วก็เอ่อตอนนี้ก็คือฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ลูกค้าได้โปรนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ นับจากวันนี้เนาะพี่ เก้าสิบวันก็คือขับฟรียาวๆไปเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เอ่อแถมประกันภัยภาษีพรบนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตามโปรของเรานะคะ แล้วก็เอ่อลูกค้าเอ่อไม่ว่าจะทำงานอะไรนะคะ ก็ถ้าเป็นราชการแบบนี้ก็จะไวนิดนึงนะคะ ก็เอกสารครบอะไรครบก็ไวมากนะคะ คือตอนที่ทำเรื่องนี่เอกสารคือยังไม่ได้ยื่นด้วย เพิ่งมาเอามาให้วันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ลูกค้าเพิ่งยื่นเอกสารตัวจริงให้วันที่รับรถนะคะ ก็คืออนุมัติก่อนนะคะ เพราะว่าเราดันทุกเคสอยู่แล้วนะคะ อนุมัติให้เลยนะคะ เอกสารยังไม่ครบก็อนุมัติเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรบกวนเวลาคุณครูเท่านี้เนาะ ช่วงพักเที่ยงเนาะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้มารับรถแล้วก็เดี๋ยวขอให้ลูกค้าก็คือเฮงๆปังๆนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ใช้ก็คือมีปัญหาอะไรติดต่อได้ตลอดเนาะ
จ้ะ ได้ค่ะ
ค่ะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ คือไม่ใช่ราชการแบบนี้ก็อย่าเบิ่งกังวลนะคะ ก็เหมือนที่เซลเนไปเก็บรีวิวมาทุกจังหวัดนะคะ ก็ค้าขายบางทีก็ขายผลไม้ขายไก่ย่างอะไรเล็กๆน้อยๆก็ทักเข้ามาได้นะคะ ทุกอาชีพออกได้เสมอนะคะ ก็ทักมาที่เอกออโต้คาร์ได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จ้าก็ฝากด้วยนะคะเอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรีนะคะเอกออโต้คาร์สระบุรีแล้วก็เอกออโต้คาร์เมืองลพบุรีนะคะเรามีสามเพจด้วยกันนะคะหรือลูกค้าถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไปดูรถจริงได้นะคะถ้าไม่ดูรถจริงก็อย่างที่พี่คุณครูเขาไว้ใจของเรานะคะก็คือยังไม่เคยเห็นรถมาก่อนแต่ว่าก็อยู่ลพบุรีเหมือนกันแต่คืออยู่คนละอำเภอเนาะก็เลือกเป็นรถคันนี้มานะคะก็ฝากด้วยนะคะวันนี้ก็เซลเนลาไปก่อนนะคะเอ่อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเป็นจังหวัดอะไรก็ติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะปรึกษาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> จ้ะโอเคเดี๋ยวหนูไปจอด